สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV News ดิฉันจิดาภาอาจค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม หนึ่งร้อยหก ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม หนึ่ง ราย เป็น เจ็ดสิบห้า รายค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ยี่สิบแปด ราย อำเภอปรานบุรี เจ็ด ราย อำเภอสามร้อยยอด สิบสอง ราย อำเภอกุยบุรี สี่ ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ สี่สิบสอง ราย อำเภอบางสะพาน เก้า ราย และอำเภอบางสะพานน้อยอีก สี่ รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองล้านห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย รักษาหายแล้ววันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้า ราย และผู้เสียชีวิตมีเพิ่มเติม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย เป็น หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เชิญชวนประชาชน ร่วมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าพื้นเมืองค่ะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ห้องประชุมเกาะหลักชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประดิษฐ์ผีเสื้อ เพื่อนำไปประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาววรกิจนุสน รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปลัดจังหวัดพัฒนาการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้กำหนดการประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของประจวบคีรีขันธ์คือ ผ้ายกดอก ผ้าทอกลุ่มปากากยอ ผ้าขาวม้า ผ้าบาติก โดยได้กำหนดวันดำเนินกิจกรรมครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการฝึกอบรมให้กับตัวแทนอำเภอ ส่วนราชการและประชาชนที่สนใจ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปส่งเสริมอาชีพ ให้เกิดการนำผ้าของจังหวัดมาประดิษฐ์ผีเสื้อเข็มกลัดกิ๊บติดผม หรือเครื่องประดับในโอกาสต่างๆ โดยได้รับเกียรติจากนางสุภาพรเกิดพุ่ม รองผู้อำนวยการโรงเรียนกุยบุรีวิทยา นางบุปผาสิริวัฒนสุนทร ข้าราชการบำนาญ และวิทยากรจากศูนย์กศน.อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เป็นวิทยากรในการฝึกสอน โอกาสนี้ขอเชิญชวนประชาชนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีความสนใจร่วมประดิษฐ์ผีเสื้อร่วมกัน หรือจะทำมาส่งให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทำการคัดสรรรวบรวมผีเสื้อที่ดีที่สุดจำนวน เก้าสิบ ตัว ส่งมอบให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อส่งต่อให้กระทรวงมหาดไทยนำไปจัดนิทรรศการในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณถนนราชดำเนินกลาง ให้ประชาชนได้ชื่นชมกับความสวยงามต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้ลงพื้นที่อำเภอแก่งกระจานและบ้านลาดเพื่อติดตามคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายเพชรเลิกแทนสวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายอำเภอบ้านลาด นายอำเภอแก่งกระจาน หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ร่วมโครงการเยี่ยมเสริมพลังคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ จังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลบ้านลาด และที่ว่าการอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดเพชรบุรีหนึ่งข้อปัจจัยที่อาจจะส่งผลปัญหาถึงความเดือดร้อนให้กับประชาชน เร่งติดตามผลการกำจัดปัญหาทุกด้านทั้งสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า การดูแลกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ผู้พิการ การป้องกันอุบัติเหตุทั้งทางบกถนนจราจร ความปลอดภัยทางน้ำ การจัดการขยะปัญหายาเสพติด เด็กที่ออกจากระบบการศึกษาไม่ได้เรียนต่อรวมถึงปัญหาสุขภาพ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งผลการทำงานด้วยความตั้งใจของทุกภาคส่วน ความร่วมมือของภาคเอกชนและภาคประชาชน ที่เกิดจากการทำงานที่เข้มแข็ง ส่งผลให้การดำเนินงานประสบผลความสำเร็จอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะด้านคุณภาพชีวิต ความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นแหล่งผลผลิตวัตถุดิบด้านอาหาร การดูแลการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ รวมถึงการให้ความดูแลกับกลุ่มเปราะบางให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่าหน่วยงานบางแห่งต้องการทำงานอย่างหนักไม่เพียงการทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยตรงแต่ยังต้องขับเคลื่อนภารกิจที่จะไม่ให้เกิดปัญหาสังคมสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาช่วยขจัดความยากจนของคนในชุมชนสามารถพัฒนาคนทุกช่วงวัยให้มีความสุขอย่างยั่งยืนภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ดีอากาศที่ดีไม่มีมลภาวะไม่มีปัจจัยเสี่ยงอาหารปลอดสารพิษสุขภาพชีวิตปลอดโรคและปลอดภัย ชาวบ้านรวมไทยได้บุกสภาร้องคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบจี้จัดการผู้นำท้องที่ฮุบที่ดินสาธารณะกว่า สี่สิบ ไร่ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นางประจบพัวท่า ชาวบ้านหมู่เจ็ด บ้านรวมไทย ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยแกนนำชาวบ้านเดินทางไปอาคารรัฐสภา เพื่อยื่นหนังสือร้องเรียน พร้อมหลักฐานภาพถ่ายถึงนายจารึกศรีอ่อน สสจันทบุรี ในฐานะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอให้ตรวจสอบการใช้ประโยชน์ในที่ดินส่วนกลางของหมู่บ้าน พื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ หลังจากมีผู้นำท้องที่รายหนึ่งนำพื้นที่ส่วนกลางจัดรูปแบบการเช่าเพื่อทำการเกษตรให้กับชาวบ้าน สี่สิบ ราย ใช้ประโยชน์รายละ หนึ่ง ไร่ โดยมีการเรียกเก็บค่าเช่าเป็นรายปีรายละ หนึ่งพัน บาท ขณะที่ก่อนหน้านี้เคยมีหน่วยงานราชการทักท้วง เนื่องจากการดำเนินการไม่เป็นตามหลักเกณฑ์ โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการหาประโยชน์ในลักษณะดังกล่าว เนื่องจากต้องการรักษาพื้นที่ไว้เพื่อใช้ประโยชน์ของหมู่บ้าน หรือส่วนราชการต่างๆ ต่อมาทราบว่าที่ดินแปลงนี้มีการซื้อขายสิทธิในการครอบครอง หลังจากมีการจัดตั้งประชาชนบางส่วน เพื่อให้เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน ขณะที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ชาวบ้านรวมไทยได้ยื่นหนังสือร้องเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านศูนย์ดำรงธรรม สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด สำนักงานยุติธรรมจังหวัด สำนักงานที่ดินจังหวัด แต่ยังไม่มีความคืบหน้า มีรายงานว่ากรรมาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้ขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชี้แจงการตรวจสอบการจัดสรรที่ดินแปลง สี่สิบ ไร่ ที่พลเมืองใช้ร่วมกัน อ้างว่าให้เช่าครั้งละ หนึ่ง ปี เพื่อทำการเกษตร มีความโปร่งใสด้านคุณสมบัติของผู้เช่าใช้ที่ดินหรือไม่ มีหน่วยงานราชการแห่งใดทั้งในอำเภอ ส่วนภูมิภาคและส่วนกลางที่รับผิดชอบที่ดินสาธารณะในส่วนกลาง หรือระดับจังหวัดได้ติดตามแก้ไขปัญหาอย่างไร เคยให้ความเห็นชอบหรือไม่ การดำเนินการของผู้นำท้องที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ หรือมีเอกสารหลักฐานใดที่ยืนยันว่ามีการทำประชาคมมีความโปร่งใส เป็นที่ยอมรับของประชาชนทั้งหมู่บ้าน มีการประกาศหรือแจ้งให้ชาวบ้านรับทราบทั่วถึงก่อนมีการใช้ประโยชน์หรือไม่ พม่าปิดด่านสิงขรส่งผลให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้านำเข้าส่งออกได้รับความเสียหายวันละหลายแสนบาทค่ะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีความรุนแรงในเมียนมา จนทางการเมียนมาสั่งปิดด่านชายแดนไทยเมียนมาตลอดแนว เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้านำเข้าส่งออก จุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขรหมู่ หก ตำบลคลองวาน อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากสินค้าที่เดินทางมาจากจังหวัดมะริดห่างจากชายแดนไทยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ส่วนใหญ่เป็นอาหารทะเลและสินค้าเกษตร ไม่สามารถผ่านชายแดนได้ ทำให้มีสินค้าตกค้าง และอาจทำให้ผลผลิตประมงและเกษตรเน่าเสีย เนื่องจากไม่สามารถขนส่งตามระยะเวลาที่กำหนดได้ จากการสำรวจความเสียหายเบื้องต้นของผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด่านสิงขรกว่า สิบ รายพบว่า ทางการเมียนมาสั่งปิดด่านตั้งแต่วันเสาร์ แต่เนื่องจากสินค้ามีคำสั่งซื้อ และทำการบรรจุหีบห่อมาจากมะริดแล้ว โดยมีอาหารทะเลอาทิเช่น หอยแครง ปู ปลาหมึกแช่แข็ง กล้วยหอมใหญ่ กล้วยแดง กากปาล์ม ส่งผลให้ชิปปิ้งบางรายเตรียมการไม่ทัน ไม่สามารถระงับคำสั่งซื้อก่อนปิดด่านได้ ซึ่งมีรถบรรทุกบางคันอยู่ระหว่างเดินทางรอเข้าฝั่งไทย ในแต่ละวันมีความเสียหายมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่าวันละหลายแสนบาท ขึ้นอยู่กับประเภทสินค้าและปริมาณการขนส่ง นายวิชพล พันนรัตน์ผู้ประกอบการ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ณัฐวีรุ่นเรืองพาณิชย์เปิดเผยว่า การปิดด่านทำให้ผู้ประกอบการเตรียมการไม่ทัน ซึ่งก่อนปิดด่านบริษัทมีคำสั่งซื้อลูกพันธุ์กุ้งจำนวนหนึ่งคันรถบรรทุกสิบล้อมูลค่าหนึ่งล้านบาท ส่งไปยังฟาร์มเลี้ยงกุ้งในพม่า ทำให้ตนต้องแบกรับภาระ ขอวิงวอนให้ส่วนราชการไทยประสานกับทางพม่า ผ่อนผันให้สินค้าที่เตรียมไว้แล้วบรรทุกส่งข้ามแดนได้ นายธนนท์ธรรมรพีภาสในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ประชุมร่วมกับตม.ด่านสิงขร ศุลกากร ป้องกันจังหวัด ฝ่ายปกครองอำเภอ ทหารหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก ตชดหนึ่งสี่หก ผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่เมียนมา ที่จุดตรวจช่องสิงขรติดเขตโนแมนแลนด์ เพื่อหาทางช่วยเหลือผู้ประกอบการ ซึ่งเงื่อนไขการเปิดด่านขึ้นอยู่กับทางทหารฝั่งเมียนมา เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายคุมเข้มดูแลนักท่องเที่ยวในเทศกาลดนตรีหาดชะอำค่ะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้มอบหมายให้นายภัคพัฒน์ สมวัฒนายุทธ ในอำเภอชะอำ ปลัดอำเภอชะอำ นายบุญลาภทิพย์จันทร์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ ห้า จังหวัดราชบุรี การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรี กอรมน ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำ เทศบาลเมืองชะอำ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่สถานที่จัดงาน มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า และมาตรการดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว และป้องกันนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดนำเชื้อโควิด สิบเก้า มาติดให้กับประชาชนในพื้นที่ ที่บริเวณสถานที่จัดงานเทศกาลดนตรีริมทะเลนั่งริมหาดชะอำ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีให้กลับมาคึกคัก โดยงานได้จัดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านอาหารครัวเม็ดทราย ภายในงานทางเจ้าหน้าที่ได้จัดทางเข้าออกทางเดียว มีการจัดจุดตรวจมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด จุดสแกน คิว อาร์ Code ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว ติดสายข้อมือสำหรับผู้ที่มี คิว อาร์ Code เท่านั้นจึงสามารถเข้างานได้ จุดตรวจค้นอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายและสิ่งต้องห้าม จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจอสและกาดประมาณ เจ็ดสิบ นาย คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว จัดทีมเรือหางยาวและเรือเร็วเทศบาลเมืองชะอำ ตำรวจน้ำดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวริมหาดชะอำ งานจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ เมษายน ระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สองนาฬิกา ประชาชนควรหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดบริเวณถนนหน้าชายหาด และถนนทางเข้าวัดเนรัน ในวันและเวลาดังกล่าว สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน ได้เปิดอบรมแก่นายจ้างเพื่อจัดทำข้อมูลและชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ ที่ห้องประชุมซีบูฮอลล์โรงแรมริเช่หัวหินเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นางสาวกันทมณีกุญชรมณี หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน ประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการแก่นายจ้าง เพื่อจัดทำข้อมูลและชำระเงินสมทบกองทุนประกัน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีผู้ประกันตนลูกจ้างนายจ้าง สถานประกอบการที่เข้าร่วมการอบรมจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีนางสาวอาริยาเกตกร เจ้าหน้าที่ประกันสังคม สอง นางสาวทิติยามานะกิจเจริญ นักวิชาการแรงงาน และนางสาวสุพินันท์สังขุพันธ์ นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในเรื่องด้านต่างๆ ดังนี้ การชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนการทำธุรกรรมการเงินของนายจ้าง การติดต่อธนาคารเพื่อเปิดบัญชีทำข้อตกลงธนาคาร และขั้นตอนการชำระเงินผ่านธนาคารและผ่านบัตรเครดิต พร้อมขั้นตอนการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนการนำส่งเงินสมทบอิเล็กทรอนิกส์ ตามแบบสปส หนึ่งถึงสิบ ส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สอง การเข้าสู่ระบบ การส่งข้อมูลเงินสมทบ การจัดทำข้อมูลเงินสมทบ และการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ วัตถุประสงค์การจัดอบรมเพื่อให้ความรู้แก่นายจ้างและสถานประกอบการ ในเรื่องการนำส่งข้อมูลและการรับชำระเงินผ่านระบบ e-payment เพื่อนำอำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้างลูกจ้าง ภาครัฐที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงและใช้บริการผ่านระบบ e-payment ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและสามารถตรวจสอบได้ง่าย อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ได้ขนน้ำจืดเติมให้กับฝูงลิงแสมหางยาวหูดำบนเกาะโครำค่ะ เวลา แปดนาฬิกาวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นายพงศธรพร้อมขุนโทษ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติย่อยท่าเรือบ่อแก้ว และนักท่องเที่ยวช่วยกันนำน้ำจืดใส่ถังลงเรือสปีดโบ๊ทไปยังเกาะโครำกลางทะเล ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้กับฝูงลิงแสมหางยาวหูดำฝูงใหญ่ ซึ่งอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้มาอย่างยาวนาน จากการสำรวจปัจจุบันมีอาศัยอยู่บนเกาะประมาณ หนึ่งร้อย ตัว ซึ่งขณะนี้ขาดแคลนน้ำจืด เนื่องจากไม่มีฝนตกลงมา ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในเดือนนี้ ซึ่งสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้แจ้งว่าช่วงนี้อุณหภูมิจะสูงประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วมีสภาพอากาศที่ร้อนกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเดียวกัน เบื้องต้นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด บอกว่าน้ำจืดที่นำมาจากฝั่งไปเติมเอาไว้จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน แต่จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาย่อย ท่าเรือเขาบ่อแก้วอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ซึ่งออกตรวจตาพื้นที่ทางทะเล จะคอยขึ้นไปดูบนเกาะโครำ หากน้ำที่ใส่ไว้หมดก็ต้องนำไปเติม แต่หากมีฝนตกลงมาก็จะไม่เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำ เพื่อช่วยเหลือฝูงลิงแสมหางยาวหูดำ ฝูงนี้ในช่วงฤดูร้อน ขณะที่ลิงแสมหางยาวหูดำฝูงนี้จะอาศัยหากินใบไม้บนเกาะโครำ และมีวิถีชีวิตในการใช้ก้อนหิน ทุบหอยนางรมตามโขดหินเป็นอาหาร โดยจากข้อมูลพบว่าลิงแสมหางยาวหูดำพบเพียงสองแห่งคือ ที่อุทยานแห่งชาติแหลมสนจังหวัดระนอง และที่เกาะโครำอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด นอกจากนี้นายพงศธรพร้อมขุนทศหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดยังกล่าวว่า ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวชายหาดสามร้อยยอด และชาวประมงที่พานักท่องเที่ยวนั่งเรือชมเกาะนมสาว เกาะโครามและหาดแหลมศาลา และเที่ยวชมฝูงลิงแสมหางยาวหูดำบนเกาะโคราม ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ได้ช่วยกันนำน้ำจืดติดตัวมาด้วยคนละเล็กคนละน้อย เพื่อที่จะมาเติมใส่ภาชนะที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจัดไว้บนเกาะโคราม เพื่อช่วยให้ลิงแสมหางยาวหูดำไม่ขาดแคลนน้ำสำหรับกินด้วย กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ฉกพุ่มผ้าป่ากลางสำนักงานประปาค่ะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายวันรบแป้นทองอายุ สามสิบแปด ปี ไวยทยากรวัดชะอำคีรี ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ว่าได้รับแจ้งจากทางการเจ้าหน้าที่ประปาเทศบาลเมืองชะอำ ว่ามีชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์หนึ่งราย อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีหัวโล้น นั่งรถเก๋งสีดำยี่ห้อนิสสันรุ่นอเมร่าป้ายทะเบียนกไก่บใบไม้ สี่ ห้าห้าเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี บริเวณฝากระโปรงหน้ามีรอยยุบ ขับเข้ามาจอดที่บริเวณหน้าสำนักงานประปาเทศบาลเมืองชะอำ ริมถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานคร อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก่อนมีชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์เดินลงมาจากประตูหน้าฝั่งซ้าย เดินเข้าไปในสำนักงานประปาเทศบาลเมืองชะอำ ก่อนออกอุบายว่าทางวัดชะอำให้มาเก็บพุ่มผ้าป่า ก่อนยกพุ่มผ้าป่าขึ้นรถแล้วขับรถหลบหนีไปตามถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพมหานคร ได้เงินสดที่ติดไปในพุ่มประมาณ หนึ่งพัน บาท โดยใช้เวลาก่อเหตุประมาณ หนึ่ง นาทีเสร็จๆเท่านั้น นายวันลบแป้นทองอายุ สามสิบแปด ปี ไวยทยากรวัดชะอำคีรีกล่าวว่า พุ่มเงินดังกล่าวเป็นพุ่มผ้าป่าสามัคคีของทางวัดชะอำคีรีที่ทางวัดเอาไปวางไว้เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟของทางวัด แต่วัดยังไม่ได้ไปเก็บ จากนั้นได้มีพนักงานประปาโทรมาแจ้งที่วัดว่า มีพระมาเก็บพุ่มผ้าป่าก่อนกำหนดแล้ว ซึ่งทางวัดไม่แน่ใจว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอม คาดว่าน่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพ จึงอยากฝากถึงคนร้ายว่า อย่าไปก่อเหตุในลักษณะนี้ที่อื่นอีก พร้อมฝากเตือนภัยถึงวัดต่างๆ ควรระวังมิจฉาชีพที่มาในชุดของคาบผ้าเหลือง ให้ช่วยกันสอดส่องดูแล หากสงสัยสามารถตรวจสอบได้ โดยขอตรวจสอบดูใบสุทธิ หรือว่าใบต้นสังกัดว่ามาจากวัดใด จึงสามารถรู้ได้ทันทีว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นพระจริง
อันเนี้ยมันเป็นพุ่มของวัดนะครับที่เราเอาไปเอาไปตั้งไว้ที่ประปา นะชามแต่เรายังไม่ได้ไปเก็บ นะ เราพออีกวันหนึ่ง มารู้ว่า ทาง พนักงานของกองประปา เขาได้บอกว่าเราว่ามี มีพระนะ ซึ่งไม่ใช่ ที่เราดูแล้วซึ่งมันไม่ใช่พระของวัดเราอะไปเก็บไปเก็บก่อน นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระวัดไหนนะครับ
เป็นพระจริงหรือพระปลอมเราเราพอทราบ
อันนั้นเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะครับที่ไปเก็บในครั้งนี้
อืม แล้วเป็นพวกมิจฉาชีพไหม
ผมก็น่าจะคิดว่า คล้ายๆเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับทุกที่หรือทุกหน่วยงานนะครับที่เอาพุ่มนะครับไปตั้งไว้นะ แต่ถ้ามีมาเก็บปันเนี้ย เราอยากให้ขอดูใบสุทธิหรือว่าใบสังกัดนะว่า วัดอะไรคือวัดอะไรเราสามารถจะรู้ได้ตรงนี้
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง สี่ จี เอ็น cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV News cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ